เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ กระเป๋าใส่ปืนนะครับ ยี่ห้อนะครับ แบรนด์ของนะครับผม นี่นะครับ Evolution นะครับ ตัวนี้นะครับผม เป็นสินค้าตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมนี่นะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอานะครับปืนนะครับ CZ 457 นะครับอเมริกันนะครับของผมเองนะครับ ปืนมีทะเบียนนะครับผม จะลองใส่ให้ดูนะครับ ว่าใส่ได้ไหมนะครับ พอดีไหมนะครับผม โอเคไหมนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกระเป๋ากันเลยครับ เบื้องต้นเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับ นี่ครับ อันดับแรกเรามาดูความยาวก่อนเลยครับ ว่ากระเป๋าตัวนี้ยาวเท่าไหร่นะครับผม อันนี้นะครับผม จากหัวนะครับจรดท้ายนะครับผม ความยาวจะอยู่ที่123เซนนะครับ ตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับผม ส่วนความกว้างนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ความกว้างตัวนี้นะครับ ระยะนูนนะครับจะอยู่ที่นะครับ23เซนนะครับ ตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับผมเหมาะสำหรับปืนยาวนะครับผม ปืนยาวลูกกดนะครับผมตัวนี้นะครับ.22นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ ลูกเล่นของกระเป๋ากันครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม โอเคนะครับ ก็จะมีอยู่2กระเป๋านะครับผมนี่นะครับ กระเป๋าแรกก็ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ มีซิปให้2ซิปนะครับ ตรงนี้นะครับ กับตรงนี้นะครับ สามารถปิดได้2แบบนะครับ นี่นะครับ จะปิดกลางก็ได้นะครับ ปิด ซ้ายปิดขวาได้หมดนะครับ ตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับ มีมือจับให้นะครับ ตัวนี้นะครับ กระเป๋าตัวนี้นะครับ นี่นะครับมือจับแบบนี้นะครับ สามารถ ติดกันได้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับหิ้วแบบนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับหิ้วแบบนี้นะครับ โอเคนะครับผม ส่วนด้านในกระเป๋านะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกระเป๋ากันเลยครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ด้านในกระเป๋านี่ผมภูมิใจนำเสนอนะครับ ผมชอบตรงนี้นะครับ ด้านในนะครับจะเป็นเนื้อผ้ากำมะหยี่นะครับ ดูดความชื้นนะครับ อย่างดีนะครับ ผมไม่ต้องกลัวปืนจะเป็นสนิมนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับจะเป็นกำมะหยี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เนื้อผ้าจะดูดความชื้นอย่างดีนะครับ ผมนี่นะครับ สวยงามมากนะครับ ผมทีนี้เราลองเอาปืนมาใส่ดูกันนะครับ ว่าใส่ได้ไหมนะครับ พอดีไหมนะครับ ผมเพื่อนพี่ๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นปืน CZ นะครับ 457 อเมริกันนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ใส่กล้องติดกล้องแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมระยะใส่ก็พอดีนะครับ นี่นะครับ ไม่ฟิตเกินไปนะครับ ไม่หลวมเกินไปนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาปิดดูกันนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนี่ครับปิดดูนะครับ ลองใส่ซิปดูนะครับ เดี๋ยวขอสักครู่นะครับ ผมอันนี้นะครับ ผมก็ปิดชั้นแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ ชั้น2นะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้เก็บของนะครับ ชั้นนี้ก็ไว้เก็บของนะครับ เป็นพวกลูกปืนนะครับแม็กนะครับแมกกาซีนนะครับ ต่างๆนะครับอุปกรณ์ทำความสะอาดปืนนะครับ ผมนี่นะครับ แค่กระเป๋าเดียวก็อยู่แล้วนะครับ ผมสำหรับปืน1กระบอกนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมใส่แส้ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สมมุติว่าใครนะครับที่มีแส้ล้างปืนนะครับ ตัวนี้สามารถใส่แส้ได้นะครับ ผมยาวพอสมควรนะครับ เพราะว่าตัวแส้ก็จะมีข้อต่ออยู่แล้วนะครับ ผมจะไม่ยาวถึงขนาดนี้นะครับโอเคนะครับ ผมนะครับ เดี๋ยวเรามาปิดดูอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับโอเคนี่นะครับ นี่นะครับ ยกได้เลยนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ผมกระทัดรัดมากนะครับ ตัวนี้ไม่เกะกะนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ไม่เทอะทะนะครับ ผม นี่นะครับ โอเคเลยนะครับ ผมชอบมากนะครับ ผมเนื้อผ้าก็เป็นกำมะหยี่นะครับ ด้านในนะครับ นี่ครับ ดูดความชื้นได้ดีมากนะครับ ผมเพื่อนๆพี่ๆนะครับโอเคนะครับ ผม ตัวนี้นะครับ ผมราคาจะอยู่ที่850 บาทนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาจัดโปรนะครับ ผมจะมาจัดโปรโมชั่นนะพิเศษนะครับ ผม จะขายเพียงแค่นะครับ 550 บาท รวมส่งฟรีนะครับผม อ่ะย้ำนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 550 บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับผม ก็ใครสนใจก็ติดต่อมาที่ ID Line นะครับ @jukppp นะครับผม @jukppp นะครับผม อ่ะวันนี้ก็ขอจบรีวิวเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ